แต่แด
ใคร
ใครอยู่เชียงใหม่แล้วยังไม่รู้จักร้านนี้บ้าง ร้านนี้เขาเป็นร้านสุกี้เปิดใหม่นะ อยู่แถวซอยชมจันทร์นี่เองค่ะทุกคน มีชื่อร้านว่าไดสุกี้ เอาดีๆร้านนี้เป็นร้านสุกี้ที่กว้างขวางแล้วก็สะอาดมาก ตรงนี้ก็คือลายอาหารของเขาค่ะ หยิบเองตักเองได้หมดเลยนะจำกัดเวลา 2 ชั่วโมงค่ะทุกคน ที่ร้านนี้เขาจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะทานละ 249 บาท ราคานี้ก็คือรวมน้ำแล้วแล้วก็มีกุ้งด้วย แล้วที่สำคัญพวกหมูสไลด์สันคอสไลด์อะไรอย่างเงี้ยก็สั่งตรงนี้ได้เลย
พนักงาน
เขาก็จะเอามาเสิร์ฟให้ให้ดูใกล้ๆว่าหมูสไลด์ที่นี่ก็คือดีงามมาก
อ่ะ อี
ส่วนน้องคนนี้ก็คือน้ำจิ้มค่ะ มีทั้งน้ำจิ้มงา น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดส่วนน้ำซุปก็จะมี
ส่วน
3 แบบนะคะมีน้ำดำ
มี
น้ำใส แล้วก็หม่าล่า ใครจะกินซุปหม่าล่านี้เพิ่มอีก
ค่ะ
39 เด้อ แต่บอกเลยว่านำเสนอซุปหม่าล่าที่นี่ก็คือดีงามมากทุกคน
เออ
นางมีความแบบอร่อยเข้มข้น ใครชอบกินสุกี้ชาบูหม่าล่าอย่างนี้นะ มาที่เลย ใครชอบกินแมงกะพรุนที่นี่ก็คือดีน้ำจิ้มลงไปแบบนี้แล้วก็เอาของทั้งหมดที่มีเทลงหม้อไปเลย
ใคร ราด แล้ว
เอ้ยลืมบอกไปเลยค่ะว่าที่นี่เขามีเนื้อด้วยนะ เนื้อก็คือนุ่มละมุนไม่เหนียวเลยค่ะ ของกินเล่นก็มีนะ สับปะรดชีสอันนี้คืออร่อยมากอะเสร็จแล้วก็ไปกินไอติมกันค่ะหน้าตาสาวน้อยคนนี้ก็คือดีใจมากเวอร์ไม่เน้นหมูนะแต่นางเน้นของหวานค่ะทุกคนนั่นก็คือแม่เราเอง
กิน ค่ะ นาง
เอาเป็นว่าใครชอบกินซุกี้ก็แวะมาที่ร้านนี้ได้เลยเนอะ
ก็